ขั้นตอนการล้างแอร์ของทางร้านนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็ตรวจสอบกรองอากาศเลย อันนี้เป็น รถของคุณอาเอาติดคันนี้เลยครับ สังเกตอันนี้คือกรองอากาศนะครับ ไม่เรียกว่าตันครับ เรียกว่าใช้ไม่ได้แล้วครับวันนี้นะฮะ อันนี้ก็คือพอเราตรวจสอบเสร็จเนี่ยเราก็ จะจัดการเปลี่ยนกรองอากาศให้นะครับ มาในขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้กรองอากาศที่ภายในรถนะครับ เราจะทำการตรวจสอบแรงดันนะครับ ของน้ำยาแอร์นะครับ ว่าแรงดันเป็นยังไงบ้างนะครับผม แล้วก็ high pressure low pressure นะครับ ของระบบระบายความร้อนนะครับ หลังจากเราตรวจสอบเสร็จเนี่ยเราจะทำการล้างนะครับ อันนี้เราลงน้ำยาเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตนะครับฟองที่ออกมา อันนี้คือคราบสกปรกนะครับ ที่น้ำล้างไม่ออกนะครับ มันจะฝังแน่นอยู่ในคอยล์ร้อนข้างหน้านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมต้องบอกเลยว่าคอยล์ร้อนเนี่ยมีความสำคัญ 50%แล้วก็คอยล์เย็นซึ่งเป็นตู้แอร์ที่เรารู้จักกันเนี่ยก็มีความสำคัญอีก 50% นะครับ หลายๆ คนเวลาล้างแอร์เนี่ยจะล้างแต่เฉพาะตู้แอร์ข้างใน ซะส่วนใหญ่เลยคอยล์ร้อนจะถูกละเลยไปนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่า 50 แล้วก็ 50 นะครับผมในขั้นตอนต่อไปหลังเราฉีดน้ำยานะครับ เราลงน้ำยา2รอบนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะครับ สังเกตฟองความสกปรกจะเริ่มออกมาครับ
น้ำยาคือน้ำยาเนี่ยคือ
น้ำยาตัวสลายคราบครับ นะครับ เป็นน้ำยาเฉพาะนะครับสำหรับล้างคอยล์ร้อนนะครับ ตรงนี้ ที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องล้างน้ำยาออกให้หมดนะครับ ผมหมดเกลี้ยง 100% นะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ
อืม
ขั้นตอนการทำความสะอาดคอยล์ร้อนนะครับ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับ ผม หลังจากที่เราลงน้ำยาแล้วเนี่ยเราต้องล้างให้สะอาดนะครับ แล้วก็การใช้น้ำเนี่ยสังเกตจะใช้น้ำแบบกระจายนะครับ เพื่อไม่ให้ทำให้ตัวแผ่น ตรงนี้มันล้มนะครับผม ไม่ล้ม นะครับผม ต้องใช้น้ำแบบกระจายนะครับ
อ๋อ
ล้างจนสะอาดเลยนะครับต้องเน้นว่าต้องล้างออกให้หมด 100% นะครับ เหลือไว้ไม่ได้เลย เพราะตัวนี้ถ้าเหลือไว้เนี่ยมันจะทำความเสียหายให้กับคอยล์ร้อนนะครับ
ไอ้ที่ล้างนี่คือล้างไงมันเป็นคราบหรือไงครับ
มันมีสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นดินเป็นหินเป็นทรายต่างๆครับ จะฝังแน่นอยู่ข้างใน ซึ่งน้ำล้างไม่ออก นะครับ
อ
ผมเราเลยต้อืงใช้น้ำยา
ม
นะครับ ผม
อืม
น้ำยาเพื่อดึงสลายคราบออกมานะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญคือนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยฮะ ส่วนสำคัญมากนะครับมันทำให้อากาศถ่ายเทครับ การระบายความร้อนที่ดีครับเกิดจากตรงนี้เลยนะครับผม เราก็จะดูจากความสกปรกด้วยครับแต่ว่าอันนี้คือสกปรกเยอะช่างก็ต้องทำความสะอาด2รอบครับ แต่รอบ2เนี่ยเราจะลงน้ำยาไม่เยอะแล้วนะครับ อันนี้รอบ2นะครับ สังเกตความสกปรกของรอบ2นะครับก็ยังมีอยู่ครับ
อืม
แต่ก็จะน้อยกว่ารอบแรกสังเกตตรงนี้จะไม่ค่อยสกปรกครับ จะปรับอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันจะทำให้เกิดความเสียหายกับคอยล์ร้อนนะครับเราต้องปรับแบบกระจาย แล้วค่อยๆไล่ทำความสะอาดเนี่ยครับ เนี่ยฮะเราต้องปรับให้กระจายอย่างนี้แล้วก็ฉีด นะครับ สังเกตเนี่ยนะเราใช้น้ำแบบกระจายนะครับ จะทำให้ไม่เกิดความเสียหายกับคอยล์ร้อนนะครับผม นี่ฮะล้างต้องล้างให้หมดนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ใช้เวลาค่อนข้างจะมากพอสมควรนะครับ สังเกตนะฮะล้างแล้วนะฮะนี่ฮะ ทำให้อากาศระบายได้ดีนะครับแล้วก็ความเย็นเนี่ยช่วยได้ถึงประมาณ 20-30% เลยนะครับถ้าเกิดคอยล์ร้อนสมบูรณ์นะครับ มีฟองครับ ข้างล่างครับด้านล่างเลยครับจนไม่มีฟองครับ
ล้างจนข้างล่างไม่มีฟอง
จนไม่มีฟองครับเราต้องล้างให้เคลียร์เพราะว่าอย่างนั้นมันจะทำความเสียหายน้ำยามันทำความเสียหายให้คอยล์ร้อนครับ จะไม่เหมือนน้ำยาที่ใช้ล้างคอยล์เย็นข้างในตู้นะครับ น้ำยาที่ล้างคอยล์เย็นเนี่ยตกค้างได้ไม่เกิดความเสียหายกับคอยล์เย็นข้างในตู้ครับ แต่ตัวนี้มันต้องแรงเพราะว่าอย่างนั้นมันจะกัดสิ่งสกปรกไม่ออกครับ
แล้วมันจะมีผลกับเครื่องยนต์หรืออะไรแถวนี้ไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีเลยครับ ตรงนี้คือทำความสะอาดคอยล์ร้อนเป็นหลักเลยครับผม ต้องดูด้วยนะครับรถบางรุ่นเนี่ยที่เป็นอลูมิเนียมบางชนิดเนี่ยจะสามารถล้างได้ไหมล้างได้ครับแต่ว่ามันจะเป็นรอยด่างอย่างพวกอินเตอร์นะครับต้องระวังด้วย เนี่ยฮะอันนี้เราล้างจนไม่ให้เหลือฟองครับเนี่ยสังเกตฟองจะไม่มีละเนี่ยฮะ เนี่ยฟองข้างล่างจะไม่มีละจะเป็นฟองน้ำแทนแล้วครับฟองน้ำยาจะไม่มีละ เห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้คือล้างครั้งที่2แล้วนะครับนี่ฮะ ที่กรองแอร์นะครับมาจากตรงไหนครับนี่มาจากตรงนี้ครับอยู่ภายในนี่นะครับจะเป็นตัวที่ดักความสะอาดจากกรองแอร์เข้าไปนะครับนี่เนี่ยฮะจะดึงออกจากตรงนี้นะครับนี่สังเกตถ้ากล้องซูมเข้าจะเห็นครับตรงนี้นี่ฮะ นี่ฮะ ข้างในนี้เลยนะครับ ที่หนุ่มชี้นี่กรองแอร์อยู่ตรงนี้นะครับ หลายๆคนละเลยนะ จะดูแต่กรองอากาศกันนะครับ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
นี่ครับ เราดึงออกมาเนี่ยจะเป็นภาพอย่างนี้นะฮะอันนี้คือ ของคันนี้นะครับ ไม่เรียกว่าตันนะ เรียกว่าทึบเลย นะครับ อันนี้คือที่เราจะเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับ
เออ อ๋อ
จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนให้ความสำคัญกับกรองแอร์ด้วย เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการส่องกล้องเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างจะทำการส่องกล้องเข้าไป นะครับผม ดูตู้นะครับ อันนี้เป็น blower นะครับ blower ถอดมาเนี่ยเสร็จ อันนี้คือเราไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตครับเห็นไหมฮะ
อ๋อไปล้างมาแล้วเหรอครับ
ล้างเรียบร้อยแล้วครับ blower เราจะถอดสำหรับรุ่นที่ถอดได้นะครับ แต่ถ้ารุ่นที่ถอดไม่ได้เนี่ยเราจะใช้น้ำเข้าไปทำความสะอาดนะครับ อันนี้คือเป็นรุ่นที่ถอดได้นะฮะสังเกตเห็นไหมฮะ นี่ฮะ
อืมโอ้ไม่ได้ถ่ายตอนแรกนะครับ
ใช่ครับ อันนี้ไม่ได้ถ่ายตอนแรกไว้นะครับ แต่ว่าตอนแรกจะดำเลยนะครับ
อ๋อ
เป็นฝุ่นเลยนะครับ เหมือนกรองแอร์คล้ายๆลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับ ผม อันนี้เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังจากเดี๋ยวเราล้างตู้แอร์ข้างในเสร็จเนี่ยเราก็จะประกอบตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ ผม
อ๋อ
ช่าง
ตู้แอร์มันคือส่วนไหนครับเนี่ย
อยู่ข้างในครับ
โอ้
นี่ฮะเดี๋ยวช่างจะส่อง
ข้าง อ๋อเข้าไปข้างในข้างใต้นั่นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ แต่ละรุ่นก็อยู่ตำแหน่งไม่เหมือนกัน ครับ เห็นคราบไหมครับ อันนี้คือคราบข้างในนะครับ
อ๋อเหรอครับไหน
คราบสกปรกนะครับ
โอ้โหตรงไหน
ข้างในตู้แอร์ครับ อันนี้ก็เรียกหรือว่าคอยล์เย็นครับ
อ๋อแล้วตรงไหนคือที่มันสกปรกอะ
นี่ฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ พวกนี้เห็นไหมฮะ
อ๋อ
เนี่ยครับ เนี่ยฮะแล้วก็ดำๆเนี่ยฮะ
ดำๆเนี่ยครับ
ที่อยู่ในคอยล์เนี่ยฮะ ทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห
อันนี้เป็นคราบฝุ่นที่เข้าไปฝังนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะทำการ ล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่งรอบนะครับ พอเสร็จแล้วก็จะลงน้ำยา
น้ำยาแบบเดิมป่ะครับหรือ
ไม่ครับจะเป็นคนละตัวครับ จะเป็นน้ำยาเฉพาะสำหรับตู้สำหรับคอยล์เย็นนะครับ ผมต้องใช้คนละแบบกันนะครับ
อืม
น้ำยาตัวนี้มันจะทำไม่ก่อให้เกิดความเสียหายสำหรับคอยล์เย็น ถ้าตกค้างอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม
อืม
ก็คือไปก็จะไปดึงพวกคราบฝังนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อในตัวด้วยนะครับ
อืม
ผม
โอ้โห
เดี๋ยวเราลองดูครับ เดี๋ยวช่างจะทำการเปิดน้ำครับช่างครับโอเค
โอ้เราล้างกันในนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ ล้างแบบไม่ถอดตู้ครับ ให้ความสะอาดเนี่ย ถ้าเกิดว่าตู้แอร์สกปรกมาแค่60ถึงไม่เกิน 60% เนี่ยให้ความสะอาด 100% เลยครับ
อันนี้คือยังพอทำข้างนอกได้
ได้ครับยังได้อยู่ครับเห็นไหมยังไม่ได้ตันเยอะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางให้ช่างเขาดูนิดนึงนะครับตรงนี้เขาจะได้เห็นภาพในการทำงาน
แล้วไหนตัวฉีดคือ อ๋อเป็นทรายใช่ไหม
เดี๋ยวจะ มีหัวเข้าไปครับ
คือใช้เครื่องนี้เหรอครับ
ใช้เครื่องครับ เป็นเครื่องเฉพาะของ Safe Air Thailand ครับ
อืม
นะครับ
แล้วฉีดแล้วน้ำมันจะไปทิ้งลงตรงไหนครับ
น้ำก็จะลงในท่อที่ระบายออกปกติอยู่แล้วครับ นี่ฮะ
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าคอยเย็นเนี่ยหรือว่าตู้แอร์เนี่ยมันจะมีความเปราะบางกว่าคอยล์ร้อนนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีความชำนาญเนี่ยก็อาจจะก่อความเสียหายได้นะครับผม
อืม
นะครับ
อืม
โอเคนะครับให้ดู ช่างน้ำ
อ๋อนี่ที่เขาเรียกว่าวิธีส่องกล้อง
ใช่ครับส่องกล้องเสร็จแล้วอันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะทำการล้างด้วยน้ำนะครับรอบแรกนะครับ นะ นี่ครับ หลายๆคนนะฮะกลัวว่าเอ๊ะเวลาล้างอย่างนี้จะสะอาดหรือเปล่านี่ผมเลยให้ดูเลยขั้นตอนชัดๆนะครับ
อื
นะครับ
ม
แล้วก็สังเกตน้ำเห็นไหมจะกระจายนะครับจะกระจายเป็นฝอยนะครับ นะฮะ ค่อยๆล้างอันนี้เราล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับผม แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลงน้ำยาต่อนะครับ หลังจากลงน้ำยาเสร็จเนี่ยเราก็ล้างด้วยน้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ อันนี้เขาเลยเรียกว่าล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ครับแต่ว่าให้ผลนะครับไม่ต่างจากการล้างแอร์ที่ถอดตู้นะครับแต่ว่าถ้าตู้แอร์ที่มีความสกปรก
อืม
80-90% เนี่ยหนุ่มจะแนะนำให้ถอดมาล้างนะครับผม
แล้วราคาเท่ากันไหมครับ
ราคาจะไม่เท่ากันครับ นะครับ
อ๋อ
ถ้าถอดมาล้างเนี่ยคือหนุ่มแนะนำอยากให้ตรวจเช็คตู้แอร์ทุก6เดือนนะครับเพราะว่าถ้าถอดมาล้างเนี่ยค่าใช้จ่ายมากกว่าประมาณ 4-5 เท่าตัว
โอ้โห
นะครับแล้วก็ต้องรื้อมาทั้งคอนโซลรถเลยครับเหลือแต่โครงเหล็กเลยครับผม
อ
การปืระกอบอาจจะกลับไปไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับผม
ม โอ้ โห
ตอนนี้ก็เลยถึงนิยมล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะครับผม
ครับผม
ใช่ น้ำก็จะไหลลงด้านล่างครับซึ่งเป็นช่องระบายของตัวแอร์ปกติอยู่แล้วนะครับจะไม่ได้เข้ามาในตัวรถนะครับผมตรงนี้
อืม
ครับ
อืม เนี่ยฮะกำลังล้างอยู่เลย
ครับนี่ฮะ
อ่าอันนี้
อันนี้คือคราบเห็นไหมครับเนี่ยที่ออกจากการล้างคอยล์ร้อนตอนแรกเลยครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะเห็นไหมฮะเนี่ย นะครับ
อืม
แล้วก็นี่เป็นคราบที่ออกมาจาก ตู้แอร์ครับเห็นไหมฮะอันนี้เนี่ยคราบสกปรกที่ออกมาจากตู้แอร์ครับเนี่ยฮะเห็นไหมฮะแค่เล็กๆเนี่ยฮะคราบสกปรกที่ออกมาจากตู้แอร์ครับ เนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ย อันนี้ออกมาจากคอยล์เย็นนะครับเนี่ยฮะจะมีเนี่ยฮะ พวกนี้จะเป็นคราบเห็นไหมสังเกตน้ำที่ไหลลงมาครับ
อืม
นะครับผมเนี่ย
ก็คือเป็นช่องไหลจากใต้ท้องอยู่แล้ว
ใช่ครับเนี่ยฮะนี่อันนี้คือคราบสกปรกที่เราล้างมาครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยครับ นี่ครับโอเค ร้านไหนนะครับที่บอกว่าเช็คน้ำยาแอร์แล้วน้ำยาแอร์มันขาดต้องเสียเงินเติมอ่ะผมจะให้ความรู้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ น้ำยาแอร์ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าขาดแล้วเกิดถึงขั้นไม่เย็นนะครับผมบอกเลยคือตู้รั่ว คือตู้รั่วครับ
อืม
เติมไปไม่มีประโยชน์หรือบางครั้งเนี่ยจะ โดนร้านบางร้านที่แบบว่าไม่มีความซื่อสัตย์กับลูกค้าครับหลอกเติมน้ำยาแอร์ให้เรา
อืม
นะครับทั้งที่แอร์เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะว่าผมบอกเลยถ้าแอร์ไม่เย็นเมื่อไหร่แอร์ไม่ฉ่ำเมื่อไหร่นะครับถ้าเราล้างแอร์แล้วเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมเนี่ยหนึ่งคือตู้รั่วแล้วสันนิษฐานไว้ก่อนเลย เติมไปสักพักหนึ่งก็จะรั่วเหมือนเดิม
อืม
นะครับผมน้ำยาแอร์จะไม่มีขาดทำให้แอร์ไม่เย็นครับไม่ว่าแอร์บ้านแอร์รถยนต์ ถ้าจำเป็นต้องเติมเป็นปอนๆเป็นขาดแบบเยอะๆเนี่ยผมบอกเลยว่าตู้รั่วแน่นอนนะครับ หรือบางทีก็คือหลอกเติมเก็บเงินพวกเราอย่างที่เป็นข่าวครับ
อ๋อครับแล้วเราต้องสังเกตสเกลยังไงบ้างไหมฮะ
สังเกตอาจารย์แมนครับอาจารย์แมนอธิบายเรื่องแรงดันนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างเทคนิคนะครับมาอธิบายเรื่องแรงดันอาจารย์แมนอธิบายนิดนึงครับ
แรงดันมันจะมีสองตัวครับผม ตัวเนี้ยฝั่งไฟฟ้าจะเป็นแรงดันความเย็น จะเป็นแรงดัน low แรงดัน low ค่าของแรงดัน low จะอยู่ไม่เกิน40ส่วน
40
ใช่ ส่วนฝั่งเนี้ยจะเป็นแรงดัน high high ก็คือความร้อนก็คือจะเป็น ความร้อนหมุนเวียน ตัวเนี้ยห้ามเกิน200แรงดันห้ามเกิน200ใช่ครับผมถ้าแอร์ปกติอ่ะถ้าตัวเนี้ย ลงต่ำกว่า200ก็ไม่เป็นไร แต่ห้ามลงเหลือ100แต่ถ้าอยู่ประมาณ150 200อะไรเนี้ย อันนี้คือปกติ ส่วนน้ำยาถ้าขาดก็คือถ้าห้ามเกิน40ถ้าเกิน40ก็คือ ตัวเนี้ยอันตราย
อันตรายนี่คือยังไงครับ
คือน้ำยาเกิน ถ้าเป็นรถของรถยนต์อ่ะ คือไม่ว่ารถยนต์หรือแอร์บ้าน ถ้าน้ำยาเกินอ่ะ คืออันตราย
ก็ฝากหลาย
เกินอ่ะ
ๆ ท่านที่บางทีโดนเรื่องการเติมน้ำยาเรื่องช่างอันนี้ก็เป็นความรู้ไว้นะครับผมบอกเลยว่าขั้นที่แบบว่าเติมคือแอร์ไม่เย็นแล้วเติมเข้าไปอยู่ดีเย็นเนี่ยหนึ่งคือตู้คุณรั่ว นะครับเติมไปไม่มีประโยชน์เติมไปอีก 2-3 วันก็ไม่เย็นเหมือนเดิม นะครับ
อืมครับผม
ขาดได้ไหมขาดได้เล็กน้อยครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่ร้านหนุ่มทำเนี่ยถ้าขาดเล็กน้อยหนุ่มก็เติมให้ลูกค้าฟรีไม่ได้คิดตังค์อะไร นะครับ โอเคครับ อันนี้อาจารย์แม่อธิบายนิดนึงครับ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือการตรวจเช็ค เรื่องน้ำยาแอร์แล้วก็เรื่องระบบความร้อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวให้ช่างแมนนิดนึงครับ
ก็นะครับผมเราดูน้ำยาเราดูตัวไหนนะครับผมมันจะเป็น40ตัวนอก ตัวนี้ ครับผมอันนี้คือ40อันนี้คือน้ำยา
อ๋อ ครับ
ถ้าเราเร่งปุ๊บเข็มมันก็จะขึ้น
คือเร่งหมายถึงว่าเราเหยียบคันเร่งอย่างเงี้ย
คือ ก็จะ คือถ้าแบบว่า เนี้ยถ้าเราเติมปุ๊บมันจะขึ้น คือน้ำยาตัวเนี้ยพอดีแล้ว
อ๋อพอดีละ
ใช่ แรงดันตัวเนี้ยก็พอดีเหมือนกันแรงดันความร้อน ตัวเนี้ย
ตรง
ถ้าเราปุ๊บมันจะขึ้น
อ๋อ
นี่คือปกติตัวเนี้ยคือ150 200ปกติแต่ถ้าขึ้น200 250อันนั้นคือแอร์อาจจะระบายไม่ดี
อ๋อตัวนอกใช่ไหมฮะร้อยร้อยร้อย
ใช่ ใช่ใช่
ครับผมโอเคครับ
อันนี้เรียนสรุปนะครับเนี่ยเราก็จะเช็คระดับน้ำยาแอร์น้ำยาแอร์ก็อยู่ปกติแล้วการระบายความร้อนก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้ว หลังจากที่เราทำการล้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนี่ยฮะระดับน้ำยาแอร์อยู่ประมาณเนี้ยตัวนอกคือ 40 นะครับผมเนี่ยฮะ นะครับถามว่ามากไปดีไหมหลาย ๆ คนคิดว่าบอกเฮ้ยช่างเติมเข้าไปอีกได้ไหมเติมให้เป็น 50 60 80 ไม่ครับรถแต่ละคันเนี่ยมันมีจุดที่น้ำยาพอเหมาะไม่เหมือนกันนะครับ เติมมากไปจะกลายเป็นคอมน็อก นะครับหรือทำให้แอร์ไม่เย็นด้วยซ้ำนะครับ ต้องเติมในปริมาณที่พอดีนะครับผมนะครับ นี่ก็เป็นข้อแนะนำนะครับจากพี่หนุ่มนะครับผมก็ฝากด้วยถ้าใครสนใจเรื่องการล้างแอร์การดูแลรถยนต์ก็เข้ามาที่ Thailand Racing Shop ได้นะครับก็ให้คำแนะนำแล้วก็ถ้ากรณีที่น้ำยาขาดเราทำการเติมให้ฟรี นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับ
เพราะว่าถ้าตู้รั่วถ้าเราดูตัววัด
ได้ครับ
สังเกตง่ายๆครับท่อตัวเนี้ย ถ้ามันรั่วมันจะไม่เย็น มันจะไม่มีไอเย็นไม่มีไอน้ำขึ้นเลย
อ๋อ อืมแต่ว่าตอนนี้เย็นใช่ไหมฮะ
นี่ครับจับ เย็นเจี๊ยบเลยครับ
อ๋อ
นะครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ แอร์โอ้โห แอร์ฉ่ำเลยนะครับ
แอร์ฉ่ำนะครับในราคานอกจากบริการล้างแอร์นะครับหนุ่มก็จะมีบริการด้านเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจอ แอนดรอยด์ กล้อง 360 องศานะครับกล้องบันทึกติดรถยนต์นะครับแล้วก็ไฟหน้า LED ฟิล์มติดรถยนต์นะครับแล้วที่สำคัญก็มีประกันภัยต่อพรบด้วยนะครับผมเป็นบริการเสริมสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันที่ Thailand Racing Shop ครับ